สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรการนะครับเกี่ยวกับมุมมองวรการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ เกิดมาแล้วในโลกนี้ไม่มีใครอยู่เหนือกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมแล้วก็กฎไตรลักษณ์นะครับ ทุกท่านนะที่เกิดมาบนโลกใบนี้แล้วนะครับมีร่างกาย มีจิตใจนะครับล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ทั้งสิ้นนะครับเราหลีกหนีไม่พ้น เพราะฉะนั้นใครที่ฟังข้อมูลข่าวสารผมทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับหรือว่า ฟังข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติ ทางธรรมชาตินะครับ ที่ผมได้ ถามนะเชิงสำรวจและถามแล้วมาสรุปให้ฟังด้วยนะครับว่า พวกเรานี่อยู่การสมัยของกลียุคแล้วหรือยังนะซึ่งส่วนใหญ่นะ593 คะแนนนะครับจากผลสำรวจเนี่ย 81% จาก 593 คะแนนตอบว่า พวกเราอยู่แล้วนะครับในการสมัยของกลียุค มีเพียง 19% นะครับที่ตอบว่ายังไม่อยู่ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะคาดการณ์ว่าใกล้หรือเปล่านะครับ พอดีประกอบกับสิ่งที่ผมฟังมาและมีความเชื่อ 100% นะครับว่าจะเกิดภัยพิบัติใหญ่โดยเฉพาะในประเทศไทยเราเรื่องของน้ำท่วมใหญ่ น้ำท่วมกรุงเทพน้ำท่วมภาคกลาง น้ำท่วม เรียกว่าขนาดใหญ่นะครับน้ำที่มาเนี่ยสูงถึงตึก4ชั้น นะสูงเทียมภูเขามาทีเดียว สิ่งนี้ไม่ใช่ผมพูดนะครับนะสิ่งนี้เราไป search หาดูได้นะครับใน YouTube ก็คือนิมิตของพระอรหันต์องค์หนึ่งนะครับนะแต่ผมไม่เอ่ยนามท่านละนะแต่ว่าทุกท่านก็คงจะพอรู้นะว่า มีชื่อเสียงเรียงนามอย่างไรนะ เหตุที่ผมเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์นะเป็นเพราะว่าครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือนะครับนะท่านได้กล่าวถึงปฏิปทา นะครับแล้วก็เป็นสหายธรรมของท่าน ท่านก็กล่าวถึง พระองค์นี้นะครับนะที่มีนิมิตว่าจะเกิดน้ำท่วมใหญ่น้ำท่วมกรุงเทพน้ำท่วมตึก4ชั้นน้ำท่วมภาคกลางเนี่ย นะว่ามีปฏิปทานะครับนะเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง นะครับ คราวนี้เนี่ยเมื่อมานั่งพินิจพิจารณาดูนะเหตุใดนะท่านจึงเตือนนะท่านมีเหตุผลประการใดทำให้ผู้คนตกใจกลัวหรือนะหรือว่าให้สตินะเตือนว่าทุกท่านนะครับนะต้องละเว้นบาปนะครับทำบุญแล้วพยายามพัฒนาจิตให้บริสุทธิ์ นะครับเพราะว่าสิ่งนี้นะครับจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่ท่านก็ไม่ได้บอกวันเวลาอะไรไว้นะฮะ รวมถึงถ้าเรามองเห็นวิกฤตเศรษฐกิจขณะนี้นะวิกฤตโรคระบาดนะครับที่มารุมมาตุ้มเข้ามาเนี่ยก็ต้องบอกว่ากาลสมัยเนี่ย นะครับ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะว่าเราอยู่กาลสมัยของกลียุคแล้วหรือยัง นะซึ่งหลายท่านก็ตอบแบบสำรวจออกมานะอาจจะมองออกไปข้างนอกเห็นผู้คนประพฤติผิดศีลธรรม เป็นคนที่ทุศีลนะครับ อันนั้นก็สามารถเข้าใจได้นะครับนะแต่เราก็อย่าไปจิตตก เราย้อนกลับมาดูที่จิตใจตัวเองนะจิตใจตัวเราเองเนี่ยอยู่เป็นเส้นทางที่พระพุทธเจ้าสอนหรือไม่ก็คือละเว้นบาป นะครับบำเพ็ญบุญนะสร้างเสริมนะครับส่งเสริมบุญ นะครับในทางกายวาจาใจของตนเองนะครับและพยายามพัฒนาจิต เจริญสติภาวนานะครับนะให้จิตเนี่ย ลดละปล่อยวางได้มากขึ้น ทำจิตให้สูงขึ้นนะครับให้สะอาดนะค่อยๆชะล้างไปนะ กิเลสตัณหาเนี่ยนะด้วยศีลธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ชวนคุยกันวันนี้ก็คือว่า อยากจะให้สติทุกท่านมากกว่านะครับว่าเมื่อเราเกิดมาแล้วในโลกนี้นะครับก็ไม่มีใครที่จะอยู่เหนือกฎธรรมชาติได้ นะครับทุกคนนี้ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ ก็แปลว่าจะอยู่ในการกลียุคหรือไม่ นะครับจะเกิดภัยพิบัติหรือไม่ นะครับสถานการณ์ในอนาคตจะเลวร้ายลงมากกว่านี้หรือไม่นะครับล้วน เป็นไปตามกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ ถ้าตัวเรานะครับ เดินอยู่บนเส้นทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการนะครับที่เราเรียกย่อๆว่าทานศีลสมาธิปัญญา นะครับ ทำความดีไปเรื่อยๆแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้แก่จิตใจตนเองนะครับว่าเราทำกรรมดีนะเราละ บาปอกุศลกรรมชั่วนะครับ ก็ขอให้เชื่อมั่นนะครับว่า เหตุการณ์สถานการณ์เลวร้ายต่างๆนะครับในภายภาคหน้านะซึ่งเราควบคุมมันไม่ได้เนื่องจากว่าเราไม่ได้เป็นคนทำ นะถ้าผู้คนในการยุคสมัยนี้นะครับนะพร้อมที่จะเป็นผู้ทุศีล มีมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด นะครับไม่เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะไม่เชื่อเรื่องของสวรรค์นรก นะไม่เชื่อการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับนะเขาเหล่านั้นจะประพฤติผิด ศีลธรรมเป็นผู้ทุศีลอยู่บ่อยๆมากๆเข้ามากๆเข้านะ เราจะเรียกว่าการกรียุคหรือไม่นะครับแต่ถ้าเราเห็นแบบนั้นบ่อยๆบ่อยๆเราก็อย่าจิตตก เพราะว่าเราอาจจะสิ้นหวังกับคนได้ สิ้นหวังกับสิ่งภายนอกที่เราเห็นได้แต่อย่าสิ้นหวังกับความดี อย่าสิ้นหวังกับศีลธรรมอย่าสิ้นหวังกับสัจธรรม ซึ่งเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลนั่นคือจิตใจเราเองนะถ้าเรายิ่งเห็นข้างนอกเสื่อมผู้คนเสื่อมจากศีลธรรมเป็นผู้ทุศีลมากตัวเราเองต้องยิ่งรีบขวนขวายบุญกุศล ตัวเราเองนะครับต้องเพียรพยายามนะครับนะเดินบนเส้นทางสายกลางละเว้นบาปนะครับบำเพ็ญบุญสั่งสมบุญให้มากเจริญสติภาวนาให้มาก ถ้าในการภายหน้านะครับซึ่งไม่ทราบแหละอีกนานเท่าไหร่แต่ผมก็คาดการณ์ว่านะดูจากเหตุการณ์สถานการณ์นะก็ไม่น่าจะเกินทศวรรษนี้นะครับ ในช่วง10 ปีนี้นะครับเราน่าจะเห็นเหตุการณ์ต่างๆนะครับนะแย่ลง นะจากการที่มนุษย์นะครับประพฤติผิดศีลธรรมนะมีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด แต่ก็ขอเชื่อมั่นนะครับว่าถ้าเราทำกรรมดีแล้ว นะครับเราก็จะเป็นผู้รอดนะครับกฎแห่งกรรมกฎธรรมชาตินะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับนะก็จะช่วยปกป้องคุ้มครองรักษาทุกท่าน นะจึงขอให้เชื่อมั่นแบบนั้นแล้วกันนะ จะได้ไม่ฟังข้อมูลข่าวสารไปแล้วเกิดอาการจิตตก จิตหดหู่ท้อแท้เศร้าหมองนะ สู้เราน้อมนะครับพระรัตนตรัยนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เข้ามาที่จิตใจเรานะครับ ประพฤติปฏิบัติตามนะบนแนวทางสายกลางประพฤติปฏิบัติตามบนเส้นทางทานศีลสมาธิปัญญา ทำให้มากเข้ามากเข้านะครับอนาคตเรื่องร้ายจะเกิดอะไร ช่างมันนะครับเป็นเรื่องอนาคต เพราะว่ากรรมเป็นผู้จัดสรร คือมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาแล้วเนี่ยล้วนอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติ นะครับผู้บังคับ ใช่ไหมผู้ควบคุมตัวจริง คือกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ นะครับนะไม่ใช่เรานะฮะ ตัวเรานี่ทำได้แต่เหตุ นะผล มันเป็นไปตามกฎธรรมชาติกฎธรรมดากฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ ดังนั้นถึงบอกว่าเราทำที่เหตุมุ่งทำที่เหตุ นั่นคือละบาป ทำบุญทำจิตให้บริสุทธิ์ ข้างนอก ช่างมันนะฮะเราทำอะไรไม่ได้ใครอย่าทำร้ายใครอย่าทำชั่วเราห้ามเขาไม่ได้นะถ้ามาถึงการกรียุคจริงๆนะครับมันมีเพศภัยตามนิมิตพระอรหันต์จริงๆน้ำท่วมใหญ่น้ำท่วมตึก4ชั้นผู้คนล้มหายตายจากจำนวนมาก นะครับสูญเสียสินทรัพย์ทรัพย์สินจำนวนมาก มันก็เป็นไปตามกรรมสัตว์โลกนะครับนะเพียงแต่ว่าผมฟังนิมิตของพระอรหันต์นะก็ไม่มีเหตุผลประการใดนะที่ท่านจะต้องมากล่าวให้ทุกคนตกใจกลัว นะครับเพราะตัวท่านก็ละสังขารไปแล้วนะลูกศิษย์ของท่านนะครับที่ได้ยินได้ฟังมานะเคยมาเล่าสู่กันฟังก็ละสังขารไปแล้ว ก็จะมีลูกศิษย์ท่านนะที่ยังมีชีวิตอยู่นะบางองค์ นะครับก็เห็นว่ามีการเตรียมที่เตรียมทางไว้นะ ในการรับมือนะครับภัยพิบัติต่างๆเหล่านี้ เพราะเราห้ามกรรมไม่ได้นะครับ ถ้าบาปกรรมนะคนทำมากเข้ามากเข้า ด้วยความทุศีล ทำชั่ว เป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด ไม่มีใครหนีพ้นกรรม แต่ตัวเราเองถ้าไม่ไปร่วมทำบาปกรรมกับเขา นะไม่ทำสิ่งที่ผิดศีลนะครับธรรมก็คุ้มครองรักษาศีลก็คุ้มครองรักษาให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาด้วยสติปัญญาตัวเองก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ นะแล้วก็ขอทุกท่านนะรอดพ้นจากวิกฤตนานาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ